อ่ะลองดู เป็นไง เกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่ง ไป คำแล้ว เสื้อเผาคำแล้วข้างหลังอ่ะ งานหยาบ งานหยาบ เสื้อเผาคำแล้ว โอ้ยรถบ่ได้เป็นหยังดับเครื่องไปซื้อๆเนี่ยเนี่ย เออ บ่มันติดติดจังไหนเนาะคันมันติดติดอีหลีพูนสปอร์ตไลท์มันยังติดดับเครื่องไปซื้อตอนนี้เมื่อยเศร้าห่มไปซื้อ โอ้เงินไหลวะ เห็นติ๊กต็อกเขาเล่นเลยอยากเล่นน้ำ จมตั้งแต่วันที่ฝนตก จมไม่จมดูเอา ครึ่งล้อเหรอครับ ไม่ ยางมันขับแล้วยางขากลับอ่ะ เดี๋ยวรอรถเกี่ยวมาลาก แรกๆเลยเนี่ยตั้งใจว่าจะเอาโรบอคอปมาลากใส่ดินมา ทีนี้ช่างบอกว่าเอารถเกี่ยวลาก มาแล้วพระเอกของเรา ทุกคนว่าขึ้นไหม รถจมขนาดเนี้ย แต่รถเกี่ยวมันแรงอยู่เนี่ย เฮ้ยยังมึงอยากได้คลิปเด็ดวะ มึงเห็นข้าวที่เราไม่โค้เหยียบก้นมามึงมึงไปห้องหล่อไหมห้องหล่อรถเกี่ยวไหม
มาได้นี่ไม่เป็นรถเกี่ยวเป็นรถแมคโคร มึงนึกหนา
ดึงหนาตัว
เข้ากันหนาคือล่ะ
คันคัน คันห้องบกคนหล่อเห็นได้ดิขึ้นปะ
ฮะ
ขึ้นอยู่ดิมันแห้งปานนั้นดิรถเกี่ยวเนี่ย
เป็นที่ดอกมันเป็นบ่ขาดก่อน
ดินดูดเนาะ แล้วมาดูพลัง เจ โอ แปด ซี แขวนเทอร์โบ ตัวเดินให้ดาดป่ะเนี่ย
เดินสิบสอง
<laughs> เทอร์โบของอะไรเนี่ย อะไร เค เค เอส เค เอส เทอร์โบ เอาโอเคครับได้แล้ว ขึ้นไป เดี๋ยวดึงรถเทเลอร์จะว่ากัน ว่าแล้วว่าแล้วมันเดี๋ยวพอขึ้นว่าแล้ว จน ดิ้นดิ้นดิ้นพร้อมกับเขาดึง ดิ้นพร้อมกันกับเขาดึง เดี๋ยวให้เขาดึงก่อนนะเพิ่ง นี่ไหนมันได้ขึ้นเนาะบกคนหล่อไหม มันจมทั้งขวางเนาะ ถ้าแม่โคได้อยู่แม่โค เอาบอกโจกมา ดินดูดดินดูดดินทรายอยู่แต่มันดูด จากจากมีน้ำอ่ะเจอนองจนน้ำแห้งอะครับ สร้างเตาฐานะอยู่แล้วลดลม เพราะว่าสร้างเตาอยู่กับไฮอ้อย โอ้ยผู้ใดมาแข่งวิบากอยู่นี่เนาะบ่เนี่ย <laughs> อ่ะมาเริ่มกันยกสอง เริ่มกันใหม่ครับ ยกเมื่อกี้ยังไม่ได้ขุด ยกนี้จะต้องลองดู ขึ้นแน่ละทีนี้ขึ้นบ่ โอ้บ่มีแห้งว่ะอ๋อโยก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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้ว บอกหมุนพวงมาลัยขึ้นมาทางขวาน้ำ นานแล้วได้แล้ว อุ้ยมิง หลังคา ได้แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ขุด นี่ขึ้นแล้ว เต๋าถอยหลังเต็มกำลังเลย อย่าเอาแตะห้าหัวมันดอกกับพ่อหลังหลัง
พุ่งเลย
พุ่งเลย
พุ่งมาตามห้าหัวหาเส้นพ่อพ่อ
แน่ ปากดีมึงนี่
เดี๋ยวไปจ้องไว้มันผูไปแห้งอะนะ เพราะมันขุนมากอยู่แล้ว
มึงเคยเห็นหนุมานคุกตุ่มบ่
ว้าเขาไปเห็นเจ้าเห็ดแต่บ้างไง
นี่แหละมึงนี่แหละมึงนี่แหละที่เลยล้มนี่
ผมเป็นหนุมานก็เป็นกันยักว่า ว่าคือไปใกล้ก็
มึงเคยเห็นตือป่วยใกล้เกียกตุ่มบ่
เออเห็นไหมไม่ใช่ไหม
อะไรมึงลงไปเลยนี่ ฮะ ครับแล้วแต่แล้วแต่ครับแล้วแต่สั่ง แต่ว่าสร้างเสียเพราะว่าขันเดินหน้าไม่จะน้อยเราพุ่งเลยนี่ได้เด้ ได้
พุ่งเลยหลุมไปเลย
เลยหลุมไปเลยแล้วเนาะ เมื่อวานมันติดมันติดอันที่ต้มมาซื้อมือนั่น เอาตัวมึงถือไปต้นอันนี้ลอง หาเลี้ยงอย่างเขาวะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถือลองมึง
เอาละครับ เอาละสวัสดีครับพี่ประตูเนี่ยนะ ประตูประตู ประตู
เอาออกเลยออกเลย
เอา
เอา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  เชียงหัวเชียงหัว เอาเอาเอา
เมื่อมันเรียนขึ้น ติดรถเกี่ยว ทำดีบ่ได้ดีเห็นไหม มาเอารถเทรลเลอร์อย่างดีถือได้ว่ามาเอาเห็นยังพะนะ กูไม่อยากขี่ไปเอาไปเอาไม้ออกนะต้น ไปดูร่องรอยกันดีกว่า ร่องรอยการต่อสู้ แม่งลาเฮ็ดหยังเนาะโอ้ยบ่แม่นหยังดอกแม่ขุดหลุมอัน เผาถ่านซื่อๆดอกว่าติ
รถติดสิละ
บ่บ่ได้ติดได้สำเนียงนึงจอดนอนเว้นซื่อ ดับเคียงไว้พร้อม มันอันนี้แม่เตาสร้างเตา ตอนมาเอาเนี่ยฝนตกแห้งแห้งบัดพอตะรถติดลมแล้วเซาตกเป็นตะศูนย์นะกว่า เขากับเพิ่งเขาออกมาจอดดิสิ่งเขาว่า มีน้ำมันบ่ต้นไปหาน้ำมายังดูต้น ขอบคุณรถเกี่ยวครับ อ่ะ เราก็ออกเดินทาง โอ้ไปยังนี่ก็ได้มาอย่างนี้
อย่า
เอายางยางยาง
เอาเดียวเอาเดียว
เอา ขึ้นมึงระวังต้นน้ำสาเขาจะแท้นั่น หักเลี้ยวนะ
หางบัก
ปึ๊บ อ่ะเรา อ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อืม
กระตุกแรงเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมนี่ขี้แห้งเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปลองหางไฮดรอลิกกัน ใช้ได้ไม่ได้ครับ ต่อกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกันด้วยนะครับ